อันนี้ชุดอินเวอร์เตอร์หม้อแปลง หกพัน วัตต์นะครับ มีมาตรวัดแบตเตอรี่นะครับ เปอร์เซ็นต์แล้วก็แรงดัน มาตรวัดกำลังไฟฟ้านะครับ แรงดันกระแสกำลังไฟฟ้ามีเรื่อง power factor ด้วยนะฮะ พลังงานกิโลวัตต์ฮาวสะสมเฮิร์ตซ์ความถี่นะฮะ นะครับ มีปลั๊กใช้งานปลั๊กปลั๊กแบบเอ่อเอ่อวัตต์น้อยนะครับ วัตต์น้อยถ้าวัตต์มากต้องไปต่อด้านใน ครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงเทอร์รอยนะครับ หม้อแปลงเทอร์รอยภายในนะครับ พัดลมสามตัวนะครับ ดูดความร้อนออกด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ดูดความร้อนออกนะครับ แล้วก็เป่าระบายความร้อน heat sink อีกหนึ่งตัวนะครับผม นะฮะหม้อแปลงเทอร์รอย หกพัน วัตต์เต็ม น้ำหนัก น้ำหนักค่อนข้างจะพอสมควร น่าจะทั้งตู้นี้ สามสิบ กว่ากิโลนะครับ เบรกเกอร์ ดี ซี อย่างใหญ่เลยนะครับ นะอย่างใหญ่เลย ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมแปร์ sino timer ตัดแรงดันต่ำแรงดันเกินกระแสเกินนะครับ นะฮะ จุดนี้เป็น terminal นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะต่อ power กำลังสูงนะครับ ก็ต่อด้านนี้นะฮะ เขียนไว้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ต่อไปใช้งานข้างนอกนะ อันนี้ก็เป็นตัว ซี ที นะครับ เพื่อเช็คกระแส ไปแสดงที่วัตต์มิเตอร์ครับด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์ รอจัดส่งนะครับผม ครับ